นั่งอยู่เฮือนซื่อๆก็ได้ตั่ว นั่งอยู่เฮือนซื่อๆก็ได้ตั่ว นั่งอยู่เฮือนซื่อๆก็ได้ตั่ว
อันสามมันได้พี่ดู
นั่นก็ได้ตัว มันอ่อนบ่เอาไป
ซื้อก็ได้ตัว
นั่งอยู่เฮือนซื่อๆก็ได้ตัว
นั่งอยู่เฮือนซื่อๆก็ได้ตั่ว
เออ
มันอยากตั๋วนี่แหละเนาะ
นั่งอยู่เฮือนซื่อๆก็ได้ตัว
นั่งอยู่เฮือนซื่อๆก็ได้ตั๋ว
เออ คือบ่ใหญ่
เอาบ่ล่ะ สิไปเฮ็ดนำเขาเฮ็ดหยัง นั่งอยู่เฮือนซื่อๆก็ได้ตั่ว
พ่อใหญ่จอมบ้านห้วยโป่งครับ
เขาก็ใหญ่หมดซุคนล่ะแหม
เขาก็ใหญ่หมดซุคนล่ะแหม จักหน่อยก็สิได้ลูกใภ้ลูกเขยล่ะ
เขาก็ใหญ่หมดซุคนล่ะแหม จักหน่อยก็สิได้ลูกใภ้ลูกเขยล่ะ
เดี๋ยวแล้วอยู่พี่เดียวแล้วผู้ไปเฮ็ดแก้วถามเถอะ
โอ้ ฝีมือ
ซีนมันมาอยู่
ฝีมือเหรอวะ
ถ้าสร้างเลขก็
เฮือนซื่อๆก็ได้ตั่ว เขาก็ใหญ่หมดซุคนล่ะแหม จักหน่อยก็สิได้ลูกใภ้ลูกเขย
ผู้ใหญ่หาญครับ ผู้ใหญ่หาญ
วางมือหั่นตั๋วอ้าย ย่างเลาะบ้านไปวัด เลี้ยงหลานละบาดนี้
ผู้ใหญ่หาญบ้านดอนแคนครับ พ่อของสาวราตรี
ถ้าเขาผู้ใหญ่จอมบ้าน
ผู้ใหญ่จอมบ้านห้วยโป่งครับ พ่อของสาวอ้อครับ มื้อนี้มาลงเสียง
มันนานเลยของจริง
เรียบร้อย
โอ้ย
ข้าไปแอค
แต่ว่าถ่วงแฮงบ่ได้ครับ เพิ่นสิหลงหั่นนะ
วางมือหั่นตั๋วอ้าย ย่างเลาะบ้านไปวัดเลี้ยงหลานละบาดนี้
วางมือหั่นตั๋วอ้าย